LUSH ยกสินค้าเพื่อสุขภาพ มาเปิดดูแลที่พรอมเมนาดา เหมาะกับคนที่รักสวยรักงาม ที่ศูนย์การค้าพรอมเมนาดาเชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ คุณมาร์ติน แวนลิเบิร์ก ประธานกรรมการบริหาร ศูนย์การค้าพรอมเมนาดาเชียงใหม่ ได้นำกระเช้า เพื่อมาร่วมแสดงความยินดีกับร้าน LUSH ประเทศไทย ที่ได้มาทำการประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับสินค้าตัวป๊อปอัพสาขาแรกในภาคเหนือ พร้อมเปิดให้ทุกคนได้เข้ามาสัมผัสกับเวทมนต์ของ LUSH ที่มีกลิ่นอาย อันเป็นเอกลักษณ์ที่สุดเย้ายวนพร้อมจะกระจายกลิ่นให้ทุกท่านได้เข้ามาสัมผัสกับนวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ออกแบบมาเพื่อโลก ซึ่งทุกกระบวนการผลิตของ LUSH นั้นลดคาร์บอนฟุตปรินท์ทุกกระบวนการทั้งวิธีการขนส่ง วิธีการผลิตของ LUSH ถือว่าเป็นมังสวิรัติที่ทำมาจากธรรมชาติแท้และสดใหม่ พร้อมส่งเพื่อดูแลท่านตั้งแต่หัวจรดเท้า อาทิ แชมพู สบู่ ครีมทามือ ลิปสครับ มาร์คต่างๆ ด้วยราคาที่จับได้ต้องได้ เริ่มที่ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น วันนี้ลองแวะมาลองดู ลองสัมผัสผลิตภัณฑ์ได้ที่ ศูนย์การค้าพรอมเมนาดาเชียงใหม่ อาคาร เอ ชั้นหนึ่ง วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน
Launch Christmas today, and we want to be here for Halloween next week. So thank you Ross very much indeed. And welcome to you all. Uh, there's a few nice surprises for you all before you leave. Um, and good luck is the lady who put all this together, and she'll be staying here for a couple of weeks. And so enjoy. Thank you very much.